สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ใช้น้ำมันมะพร้าวดูอ่อนเยาว์ลง สิบ ปีในเวลา สอง สัปดาห์ได้ค่ะ หลายๆคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้ำมันมะพร้าวสามารถนำมาเป็นตัวช่วยในเรื่องของความสวยความงาม ผิวพรรณที่ดีได้ และวันนี้เราได้รวมประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าว รวมถึงใช้ทำให้ดูอ่อนเยาว์ลงไปได้ถึง สิบ ปีเลยค่ะ ใช้เวลาเพียงไม่นานเท่านั้น หาซื้อติดบ้านกันเอาไว้เลยค่ะ ในเรื่องของความสวยความงาม ในเรื่องของสุขภาพแล้วนั้น ส่วนผสมที่มีประโยชน์มากที่สุด คือน้ำมันมะพร้าว หากลองสังเกตดีๆ น้ำมันมะพร้าว จะเข้าไปอยู่ในส่วนผสมของความสวยความงามได้อย่างหลากหลายรูปแบบค่ะ ช่วยดูแลผิวตลอดทั้งคืน หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใช้น้ำมันมะพร้าวหยดลงบนมือเล็กน้อย จากนั้นนำมาถูตัวของเราให้ทั่ว น้ำมันมะพร้าวนั้น จะซึมเข้าไปในชั้นผิวของเรา จะช่วยให้ผิวของคุณมีความนุ่มชุ่มชื้น มีความยืดหยุ่นนุ่มนวล ใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแห้งกร้าน ผิวไม่เรียบเนียน ผิวขาดน้ำ น้ำมันมะพร้าวนำมาเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ผิวของคุณชุ่มชื้นได้ค่ะ น้ำมันมะพร้าวกับเซลลูไลท์ สำหรับใครที่เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเซลลูไลท์ตามบริเวณแขนและขา สร้างปัญหาสร้างความกังวลใจให้กับคุณได้มาก และนี่เป็นวิธีการง่ายมากๆ ให้ผสมน้ำผึ้งกับน้ำมันมะพร้าวนำมาทาลงบริเวณที่ผิวของคุณ เน้นไปเป็นในส่วนที่เป็นเซลลูไลท์ ทำได้ในทุกๆวันค่ะ จะช่วยลดปัญหานี้ไปได้ ไม่กี่สัปดาห์ก็จะหายไปค่ะ เผยผิวที่มีความเรียบเนียน สร้างความมั่นใจให้กับคุณได้ค่ะ ดูแลมือเล็บให้แข็งแรงได้ค่ะ น้ำมันมะพร้าวนำมาทาที่นิ้วมือ นิ้วเท้าของเราได้ค่ะ จะช่วยให้มีความชุ่มชื้น ในส่วนของร่องเล็บที่แห้งกร้าน จะช่วยให้มีความนุ่มขึ้น ผิวแลดูสุขภาพดี ไม่แห้ง ไม่แตกง่าย และช่วยดูแลในส่วนของเล็บให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ ครีมโกนหนวด ครีมโกนหนวดก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายอย่างด้วยกัน ล้วนมีสารเคมีอยู่มากมาย ให้เราใช้น้ำมันมะพร้าวมาแทนครีมโกนหนวดได้ค่ะ มันจะช่วยให้ผิวของคุณนั้นมีความนุ่มชุ่มชื้นหลังจากการโกนแล้ว ช่วยรักษาขนตา การดูแลขนตาก็เป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามไป ขนตาที่หลุดร่วงได้ง่าย หากใครมีปัญหานี้อยู่แล้ว เวลาก่อนนอน ให้คุณใช้น้ำมันมะพร้าว หยดลงบนคัตตันบัด แล้วนำมาทาบริเวณที่ขนตาของคุณ มีประโยชน์มากๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณเป็นคนที่ชอบการแต่งหน้า ให้ขนตาแข็งแรงไม่แตกเปราะและหลุดง่ายๆ การใช้น้ำมันมะพร้าวมาทา จะช่วยทำให้ขนตาของคุณแข็งแรงไม่หลุดได้ง่ายค่ะ สำหรับน้ำมันมะพร้าวขวดเดียว ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล แชร์สิ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืม แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ